ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้คุณแม่น้องเกศินีนะคะ
กินแล้วก็ต้อง แม่กินอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอาหารนะคะวันนี้ครอบครัวของเราได้พา
อ้าวแล้ว เอา
ท่านผู้ชมมา
ซอสอะไรอะกุ้งชุบแป้งทอดใช่ไหม
ทาน
เอาอะไรซอสสั่งไปดิ
อาหารกันนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ครอบครัวของคุณ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เอาอะไรนะ
ไม่รู้ได้ไง
แม่ก็พา
เอาทอดมันปลากาย
อ่าลูกๆหลานๆมากินอาหารกันค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ
ทอดมันปลา สองปลาสองที่แล้วก็
อยู่
กุ้งชุบแป้งทอด
ตลาดเอ่อไม่ใช่ตลาดสิเป็นอะไรนะ
อ่า อ่า
อ่า
เอามาที่เดียวกุ้งชุบแป้งทอดที่เดียว
ตำบลอะไรอะคลองโคลนอะไรเนี่ยค่ะอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ
อ่าแล้วก็จ๋อ จ๋อปู
วันนี้เป็นสถานที่เป็นโรงอาหารท่านผู้ชม
แล้วก็ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ก็มาดูได้เลยค่ะท่านผู้ชม
ต้มยำอะไร
อ่าก็พามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะท่านผู้ชม
ต้มยำมีต้มยำอะไร
นะคะ ก็
เอาต้มยำรวมน้ำใส
อ่า
เออ
เอาวันนี้เป็นครอบครัวถ่ายไปเลยให้ท่านผู้ชมดูอันนี้เป็นญาติพี่น้องทั้งหมดครอบครัวของคุณแม่
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเปรี้ยวเยอะนะ
ไม่ต้องเปรี้ยวเยอะเปรี้ยว
นะคะมีลูกมีหลานมากินอาหารกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวปกติเออ ข้าวผัดข้าวผัดรวม
ก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ คุณแม่ก็จะนั่งก่อน เดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายให้ดูบรรยากาศ
ข้าวผัดรวมจานใหญ่
ไปรอบๆถ่ายไปตรงนู้นดิ
ปูตอนนี้ปูโลเท่าไหร่
อ่าถ่ายไปรอบๆถ่ายที่น้ำเนี่ย
อ่าปูไข่
ใต้น้ำนี่ก็จะมีเขาเลี้ยง
ปูไข่มาโลหนึ่ง
อ่าเขาเลี้ยงปูไว้ค่ะท่านผู้ชม ก็สวยงามบรรยากาศร่มรื่นดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยมานะคะ
ปูกล้ามแบกกระดอง
ท่านผู้ชมก็มาได้ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะเย็นสบายหกโมงเย็นนี่สบายเลยค่ะ
ไข่อะไร
มีอาหารหลากหลายชนิดนะคะ ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปนั่งก่อนให้ลูกสาวพาชมก่อนค่ะ
อ่ะ
อะไรนะอะไรบ้าง
เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่
อืม
อ่า
อ่าถ่ายไปเรื่อยๆ ช้าๆนะ
อะไรก็กินได้
ท่านผู้ชมจะเวียนหัว
น้อยๆกันด้วยแม่แต่ละคนกินไม่จุ
ถ่ายป้ายตรงโน้นดิโน่นครัวผู้ใหญ่จอยที่มีปูตัวแดงๆซูมเข้าไป อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศ
เอาน้ำมาให้ลุง
ร้านอาหาร
ซอสหยิบน้ำแล้วน่ะ
ครัวผู้ใหญ่จอยนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ตำบล คลองโคลน อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เอาน้ำให้ลุงเอาน้ำให้
ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะมากินมาอะไรได้เลยค่ะวันนี้ครอบครัวของเราก็มากินกัน ห้าหกเจ็ดคนครอบครัวของเรานะคะ
แล้วที่คีบที่คีบมีที่คีบเอามา
ก็มีอาหารหลากหลายก็สวยงามบรรยากาศดีค่ะท่านผู้ชม ถ่ายไปให้ดูรอบๆชมบรรยากาศไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะอาหารยังไม่มานะคะท่านผู้ชม
เหรอวันนี้ปิด สองทุ่มครึ่ง
ก็คุณแม่ก็พาให้น้องนุ่นหรือน้องเกศินีถ่ายบรรยากาศมาถ่ายตอสหน่อยสิ นี่เอากล้องหน่อยตอส
ที่นั่งเขาเยอะ
นี่กล้อง
นี่ที่นั่งเขาเยอะนะ
อ่า ถ่ายบรรยากาศไปรอบๆโอเคเป็น
ดีกว่าไอ้พวกเสียบเสียบ
จะให้ถ่ายดูบรรยากาศ อ่า สวยงามบรรยากาศเย็นๆช้าๆสิคะเขาชมเวียนหัวนะจ๊ะ อ่า โอเคก็จะ
อ่าซ้อนอ่า
ให้ดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะกินอาหารกันแล้วนะท่านผู้ชม
เออ
แค่นี้แหละคุณแม่ก็
อ่าซ้อนมา
อ่ะแก้วเปล่าอ่ะ
เอาให้แม่มึงนะ
เอา
ก็ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สับ อ่าตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณแม่ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขออนุญาตไปรับประทานอาหารกันก่อนนะคะท่านผู้ชมพามาดูแป๊บเดียวค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศครัวผู้ใหญ่จอยนะคะดูน้ำบรรยากาศเย็นๆตรงไปทางนู้นเลย โอเคแค่นั้นแหละ โอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปกินอาหารก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คือผัดกะปิก็อร่อยนะ